การผสมเกสรทำไมเราถึงต้องผสมตอนกลางคืนเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเกสรตัวผู้กับตัวเมียเขาตัวผู้เขาจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่าตัวเมียคือ คือเชื้อเขาจะไม่ชอบความร้อนแล้วก็แสงทำไมเราเราเราเก็บเราเก็บเชื้อเราต้องเก็บในที่ทึบแสงอย่างเงี้ยผมทึบแสงเห็นไหม
อืม
นี่คือในนี้คือเกสรตัวผู้ อาจจะมีน้อยนะในนี้ น้อยน้อยมากน้อยถึงน้อยมากแต่ถามว่าสำหรับเต้นต้นแค่นี้พอนะฮะแต่ถามว่า วันนี้ผมก็จะมาสอนในการผสมเสร็จปุ๊บ
เข้ามาใกล้
อย่างแรกเราจะรู้ได้ยังไง ว่าพร้อมผสมโทษนะฮะ ดมกลิ่นครับ อ่าเนี้ยหอมหอมจริงๆแล้วถ้าจริงมันจะหอมมันต้องหอมฟุ้งๆเลย
ต้องฟุ้งเลย
ฟุ้งๆหอมแบบหอมฟุ้งเลยหอมแบบเดินไปอึ๊บกลิ่นอะไรวะกลิ่นหอมเย็นๆมันเอาเป็นดอกจำปีแล้วกันกลิ่นคล้ายๆดอกจำปีอารมณ์นั้นนะฮะจริงๆถ้าถ้าถ้าจริงๆแล้วถ้าผมจะผสมเนี่ยผมจะผสมประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มผมจะผสมเพราะให้เราให้ฟุ้งเลยแต่นี่ได้ถ้าแค่นี้ก็ได้แล้วดมแล้วหอมก็กรีดเลย
อะฮะ
ข้างล่างนี่คือตัวเมียข้างบนนี่คือตัวผู้นะอาจจะคนจะมองไม่เห็นแต่กรีดแล้วจะเห็นภาพกรีดนะครับกรีดลงไป นะฮะ ดมได้เลยพี่ เนี่ย หอมละแต่หอมอันหอมอ่อนๆแต่จริงๆจะหอมฟุ้งกว่านี้
เออเริ่ม
นะ
อืม
เราก็ต้องผ่าให้เขาตรงเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเราจะมีน้ำมันไหลออกมา ให้เขาเป็นทางร่องน้ำให้เขาไหลไหลทิ้งลงไปเลย นะฮะผ่าไม่ต้องไปสนใจครับสนใจอย่างเดียวคือเกณฑ์ใจเกสรตัวเมียอย่าให้ไปโดนเขา แล้วแต่ถนัดเลยนะครับมีดกรรไกรแล้วแต่เลยนะฮะผมถนัดมีดนะฮะ นะฮะ นะฮะ เสร็จแล้ว นี่เลยภูกันเงินล้านนะฮะ ตอนนี้คือในนี้คือจริงๆแล้วเกสรตัวผู้อันเนี้ยเขาจะบานมันพรุ่งนี้ นะฮะก็คือเขาป้องธรรมชาติเขาป้องกันการผสมตัวเองเพื่อว่าอ่าไม่แข็งแรงหรือเป็น
ค่ะเลือดชิด
ไม้ที่
เลือดชิด
ใช่เลือดชิดใช่ถูกต้องเขาเลือดชิดก็คือ
อืม
พรุ่งนี้เขาตรงเนี้ยตัวเมียเนี่ยเขาจะมีน้ำเหนียวเหนียวมาเคลือบ นึกออกไหมฮะเพื่อต้องการไม่ให้อันเนี้ยเข้าไปก็เหมือนกับเป็นฟิล์มเป็นฟิล์มชั้นชั้นชั้นหนึ่งมาเคลือบตัวเมียไม่ให้ตัวผู้มันมันลงมานึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ ๆ ๆ
อ่าแต่ทีนี้วันนี้คือตัวเมียมันบานแล้วเราก็เอาเกสรตัวอื่นที่เราเตรียมไว้เลย
ตัวผู้ของต้นอื่น
ตัวผู้อ้าตัวผู้ตัวอื่นผู้ผิดขออภัยฮะตัวผู้ตัวอื่นนะฮะอันนี้ก็ เกสรตัวนี้คือมาจาก
อะไรอะอาจารย์สวนหลังบ้านเป็นลูกไม้เหมือนกันไหมอาจารย์?
สวนหลังบ้าน อันนี้ก็คือ ไก่แก้วมาลัยทองครับ
ไก่แก้วมาลัยทองตัวแม่ตัวนี้เขาคือใครคะ?
นี่ฮะป้าย ลูกไม้ครับ
อันนี้คือลูกไม้ นี่ ปาดลงไปอย่างงี้เลย
ผสมไม่ยากครับแต่การที่จะให้เขาตั้งท้องแล้วแข็งแล้วไม่แท้งยากกว่า นี่ฮะคือแค่นั้นเอง
ทำไงอะอาจารย์?
ก็คือ ผสมวันแรก ผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเข้าบ้านครับ ไม่ให้โดนน้ำค้างไม่ให้โดนลมไม่ให้อะไรทั้งสิ้น
เข้าตู้อบไม่ได้เหรออาจารย์?
ไม่ได้ครับตู้อบนี้ห้ามเลยสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมตู้อบเพราะว่าอะไร
อะฮะ
เราหลีกเลี่ยงความชื้นเพราะอะไร เพราะเราไม่ให้มันโดนน้ำไงฮะ
อ๋
จากนั้นเราเข้าตู้อบมันมีความชื้น
อมันมีความชื้น มีน้ำ
ใช่
ห้ามโดนน้ำยกเข้าบ้าน
อ่ะ ใช่เนี่ย เนี่ยครับคือกระบวนการผสมเกสรที่เรารอมาทั้งวันเรารอแค่เนี้ย แค่นี้จริงๆใช่ผสมมันไม่ยากครับแต่ว่าการรักษาก็คืออย่างเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไปเลยแล้วถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันติด
รอปาดเท่านั้นเอง เออ ใช่ ๆ ๆ
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งโดยประมาณนะ
ค่ะ
ถ้าอันนี้เขาไม่เหี่ยว แล้วตรงนี้เขาเป่ง นึกออกไหมฮะเขาเป่งเขาใหญ่ขึ้นเหมือนท้องคนนะฮะโตขึ้นอ่าเขาเขาท้องนะครับเขาติดพอนี้เขาติดแล้วปุ๊บ
อ๋อท้อง
เอาถุงอย่างนี้ครับ ประมาณสักสิบวันใช่คุมเลยถ้าสิบวันแล้วคุมเลยแล้วก็
ถุงแก้ว ค่ะ
อ่าสามสี่วันเนี้ย ไม่ต้องออกมาข้างนอกเอาไว้ในบ้าน
อืม
คือให้เขาโดนแดดลำไรบ้างลำไรแล้วก็ยกเก็บคือต้องขยันนิดนึงช่วงสามสี่วันเนี้ยขยันนิดนึงคือ
ค่ะ ดูแลคนท้องหน่อยหนึ่ง
ยกออกไปใช้ยกออกไปโดนแดดจะไปโดนแดดเปรี้ยงไม่ได้นะแบบลำไรโคนต้นไม้แล้วก็สัก
ค่ะ
สองชั่วโมงเก็บเข้าบ้านแล้วก็ไม่ได้เก็บเข้าบ้านในที่มืดนะเก็บแบบ รู้สึกว่ามีแสงใช่แล้วก็เก็บเข้าไปไม่ให้โดนน้ำไม่ให้โดนลมแล้วตอนเช้าก็ยกมาใหม่แล้วก็เก็บอะไรเงี้ยแดดช่วงเช้าให้เขาโดนหน่อยครับ
ที่มีแสง อืม ค่ะ
แดดช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเก้าโมงเงี้ยก็เก็บ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลานะครับสิบกว่าวันก็ เอาผ้ามาคลุมแล้วก็ปล่อยเลยแล้วก็ออกมาข้างนอกเลยหล่อน้ำเลี้ยงปกติแต่ไม่ต้องเข้าตู้
แต่ไม่เข้าตู้
ใช่มันผมผมก็เลี้ยงมันปกติ
ค่ะ
ก็คือจบกระบวนการแล้วรอก็ฝักแตกแล้วก็เรามานั่งบี้กันแค่นั้นเอง
แล้วเกสรตัวผู้นี่เก็บยังไงอะ
เก็บเกสรตัวผู้อ่าเป็นคำถามที่ดีนะเกสรตัวผู้พรุ่งนี้มันจะบาน เราก็จะใช้ถุงถุงแกงนี่แหละ
ค่ะ
ถุงแกง
ถุงอย่างงี้ได้ไหมอาจารย์?
อันนี้อันนี้ อันนี้ถุงซิปแต่ต้องใหญ่คือเราต้องต้องครอบ
อ๋อ เราต้องครอบเขาไว้
โน้ม แล้วครอบลงไปเป็นถุงแกงครับแล้วก็พอครอบเสร็จปุ๊บบีบปุ๊บ
อ๋อมันเป็นละอองเหรอ
อ๋อให้อยู่ในถุง
ถูกครับ เป็นสปอร์
แล้วก็มาใส่ในนี้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็มาเคาะใส่ในในภาชนะทึบแสงต้องทึบแสงนะถ้าไม่มีตอนผมใช้เป็นยาแก้แพ้แต่ว่าผมมาพ่นสีเอา
ค่ะ
ให้มันทึบแสงถ้าใช้ถ้าเก็บแล้วมาใช้อย่างนี้
ค่ะ อยู่นานไหมอาจารย์
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ต้องเข้าตู้เย็นนะเก็บเสร็จแล้วต้องเข้าตู้เย็น
ได้กี่เดือนอะอาจารย์
สามสิบวันครับใช้ในช่องแช่ไข่หรือช่องแช่ผักก็ได้สามสิบวันคือเขาไม่ได้ผสมไม่ได้เขาผสมได้แต่ประสิทธิภาพเขาจะลดลง
ได้แค่เดือนเดียว อ๋อเข้าใจ
แต่ส่วนมากคนเล่นบอนเขาจะไม่เกินสามสิบวัน
ไม่เกิน สามสิบวัน
แล้วก็เมล็ดเวลาแตกฝักแล้ว อัตราการงอก ยิ่งไว้นานหมายถึงว่าเมล็ดแตกฝักแล้วบี้แล้วอ่ะยิ่งไว้นานอัตราการงอกยิ่งน้อยฉะนั้นถ้าแตกแล้วแนะนำให้
อืม ลงปลูกเลย
ลงปลูกเลย
ดูสิ
อย่างนี้แตกมาวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเมื่อสองวันที่แล้วยี่สิบ
เมื่อสองปีแล้ว
ยี่สิบสี่ป่ะ
สี่
ยี่สิบสี่
ค่ะ
อ่าก็
สองวันเองนะคะ แล้วก็มาปลูกวันนี้
อ่าแล้วก็มาปลูกเลย แค่นั้นเองครับ
อืม
นะฮะ ง่ายๆแค่นี้เองครับจบ
เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะยกเข้าบ้าน
ยกเข้าบ้านครับ
เก็บเขา อีก สิบ วันก็มาครอบ
ครับประมาณนั้น
ค่ะ แต่ช่วงระยะเวลานี้ก็คือเรายกเขามาโดนแสงบ้างอะไรบ้าง
ใช่ยกมายกมาอย่างที่ผมยกผมก็ยกเขาช้าเนี่ยเนี่ยแล้วพอเขาติดแล้วผมก็จะวางของเขาทิ้งเลย
ดูแลเขานิดนึง ได้ ได้ค่ะโอเค อย่างนี้พี่กุ้งก็เข้าใจ
ครับ
อันนี้
จบจบกระบวนการครับทั้งวันที่เราใช่
เสร็จหมดละเหลือรอละจบกระบวนการหมดแล้วทั้งวันที่เรารอคอยตัดไม่ติดนะ
มีอะไรซักถามถ้าถ้าไม่ติดไม่ติดเขาจะเหี่ยวเลย เหี่ยวเสร็จปุ๊บตัดเลยครับเพื่ออะไรเพื่อเขาไปแย่งน้ำเลี้ยง ถ้าสิบวันแล้วเขาถ้าถ้ารู้ว่ากิ่งมันเหี่ยวอ่ะแล้วท้องมันไม่เป่งอ่ะนะฮะตัดทิ้งไปเลย
อ่า ค่ะ ตัดทิ้งไปเลย
ใช่แล้วขยายพันธุ์ด้วยการผ่าดีที่สุดแล้วเขาจะได้หน้าเดิม
อ๋อไปผ่าเอาซะ
อันนี้เขาไม่ได้หน้าเดิมนะอาจจะได้หน้าเดิมอาจจะมีแบบสมมติว่าอ่าเนี่ย
ดีกว่า ค่ะ
เป็นสีแดงเป็นสัตว์ตัวผู้เป็นสีแดงอันนี้เป็นสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
ลูกเขาออกมาเขาอาจจะเป็นแดงๆเขียวๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเราผ่าแบบผ่าชิ้นเขาจะได้หน้าอย่างนี้
ค่ะ
อ่าก็คือตรงตัว
ได้ ก็เกิดใครดูแล้วสนใจหรือว่าจะมีอะไรสอบถามเดี๋ยว อาจารย์มีกลุ่มนะคะพี่กุ้งใส่ลิงก์ของกลุ่มไว้ให้แล้วก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้แล้วก็ใครจะมีอะไรแนะนำหรือมีเทคนิคที่อยากแชร์ก็เข้ามาแชร์กันได้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แมนพี่กุ้งพูดถูกไหมแบบนี้ได้ไหม
ใช่ครับ นะฮะ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> วันนี้ขอบคุณอาจารย์แมนมากๆขอบคุณค่ะเพื่อนๆวันหน้ามาอีกแน่นอนเพราะว่าเรามีพันธสัญญากันอยู่นะคะมีลูกไม้อาจารย์สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูติดตามพัฒนาการของสองกล่องนี้ทั้งไม้เมล็ดแล้วก็ไม้ผ่าตัวนี้ของพี่กุ้งรอก่อน
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีมากครับ ครับ
อาจารย์ขอบคุณนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ